ช่วงภาษาอีสานวันละคำโดยหนุ่มสยามชัย
ก่อนจากกันช่วงนี้คือเก่าเหมือนเดิมขอเสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังกันเช่นเคย เมื่อนี้ขอเสนอคำว่าบี คำว่าบี สะกดโดยใบไม้สระอีบ้านเฮานี่แหละครับอ่านง่ายซะเหลือเกินอ่านว่าบี แปลว่าดี ทุกคนเกิดมาจะต้องมีดีครับ อยู่ในร่างกายบ่แม่นดีบ่แม่นซัวได้แต่ว่าเป็นดีหรือว่า ถุงน้ำดีนั่นเองครับพี่น้องครับ ยกตัวอย่างเช่นเอื้อยเจ้ย เล่านี่กาสิว่าเป็นสาวบริสุทธิ์กับบ่แม่นละเนาะอายุอานามเราก็สามสิบกว่าปีแล้ว ก็สิมีไก่ผูมาหลอดตารางเฮียนแน่ก็เป็นธรรมดาแล้วว่าซั่นต่อไป <laughs> แต่ประเด็นมันบ่ได้อยู่ตรงนั้นอีแม่ประเด็นมันบ่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า เยเจเรามีความหนักใจเสียเหลือเกินว่าเกิดทรงเจ้าบ่าวเข้าสู่หอขึ้นแรกเนี่ย ย่านเหลือเกินย่านเหลือเกินว่าย่านเจ้าบ่าวเนี่ยบ่เห็นความบริสุทธิ์ของตนเองย่านข้าเจ้าขอค่าสินสอดขึ้น เราก็เลยตัดสินใจเอาขวดน้ำแดงที่อยู่ในงานแต่งงานนั่นล่ะไปวางไว้หัวเตียง ถ้าเกิดมีการขึ้นโค้มกันในรอบเด็กเราก็สิเทน้ำแดงเซ ที่นอนเจ้าบ่าวเห็นก็สิเข้าใจว่าเป็นเลือด โอ้ยเปิดซิงมาเนี่ย <laughs> เผอิญมาเนี่ย อีนางน้อยกับอีนางจอยน้องเล่านั่นน่ะไปเล่นในห้องเจ้าสาวมึงเบิ่งดูห้องนอนใหญ่กูงามบ่ห้องเจ้าสาวนั่นน่ะ มันก็งามอยู่นั่นแหละอุ้ยมีน้ำแดงพร้อมเอาน้ำแดงมากินเอาน้ำแดงมากิน สงสัยเย่เรายันข้อแห้งรอบเด็กเราก็เลยเอาน้ำแดงมาถิ่มไว้เนาะเขาจะค่อยเอาไม้เล่าไม่ น้องกินเรียบร้อยปั๊บ ผัดไปเอาน้ำเขียวครับมาไว้เทียนน้ำแดงใหญ่ <laughs> โอ้ยเลี้ยงแล้วมันเกิดขึ้นว่าเป็นตาเลียตัวนี่ละเป็นจังไดล่ะบัดนี้ไอ้สยามใช่ หลังจากนั้นปั๊บเจ้าเบา ไอ้ไอ้จานบุญมี เอา เจ้าสาวขึ้นสู่เตียงขาเท้าเริ่มสิกายขานั่ง ขานั่งเริ่มสิกายกันข้อเท้าเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมา ยายเจแล้วก็โอ้ยโอ้ยตายแล้วเจ็บหนุ่มบการหนุ่มบ่เคย ตื่นขึ้นมาย่ามมือเศร้าครับพี่น้องครับ ปรากฏว่าผ้าปูที่นอนเขียวโยงโยง <laughs> ไอ้เจนาเลคาลาดเอาคือบ่เป็นสีแดงนะบาเด ไอ้จานเคนเราก็งงคือกันเราต่อไปไอ้ไอ้จานบุญมีก็ได้ เอาเอาเอามันเป็นจังไดล่ะเนี่ยมันเป็นจังได มันคือสีนี่ละบาเนี่ยผ้าปูที่นอนมันคือเป็นสีนี่มาสัน ไอ้เจก็เลยว่าโอ้ยพี่บุญมีก็ได้เนาะกระเบิงแนมือขึ้นนี่ไอ้จะเม็นรุ่นแรงกระดอกกระเดีย เห็นบ่ละดีน้องแตกนั่นนะว่าสัน <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้เอาดีน้องแตกดีน้องแตกจังว่าบีแปลว่าดีจังว่าดีแปลว่าบี เวลาเบิดแล้วครับสยามชัยไปก่อนสบายดีครับ